ครับก็สวัสดีครับเพื่อนที่น่ารักนะครับหรือชาว FC ทุกท่านนะครับครับพบกับออสสมจิตดิษภักดีหรือเป็น KTO Academy เขตความรู้นะครับเทคนิคของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของสไลด์หรือไล่ลักษณะทุยหรือเป็นแนวของ wolf cut นะครับการทำงานที่ออส cut หรือการตัดอย่างเช่นนะครับ before after ความหมายมานางแบบเขายาวมาอยู่ลักษณะของกลางหลังเลยนะครับเขาต้องการตัดหรือการไล่ลักษณะของศีรษะทุยหรือเป็นแนวของ wolf cut นะครับก่อนอื่นออสมีการแบ่งในโซนของปีกของซีกด้านซ้ายด้านขวานะครับหรือ half นะครับออสแบ่งอยู่ข้างอยู่ประมาณ 2,444,432 เส้นนะครับก็คือข้างละ 44,000 2 ล้านกว่าเส้นนะครับนะเสร็จแล้วเราก็มา half หรือแบ่งเป็น2ส่วนนะครับการที่เราแบ่งเป็น2ส่วนความหมายก็คือการที่เราดึงหรือการหวีหรือเก็บลักษณะของปลายผมให้เขา smooth คือหรือลักษณะของความเนียนก่อนเสร็จแล้วเรามาพับดูครับหรือสะบัดผมขึ้นไปอยู่ลักษณะกลางของศีรษะนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานที่ออสและทีมงานนะครับ KTO Academy นำมาเผยแพร่มาแชร์4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว4ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษานะครับหรือเรียนรู้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเข้ามาแล้วเช่นเดียวนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจและขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปงานคัดงานตัดในโซนของซีกหน้าที่ออสสไลด์หรือเหลาลักษณะของปลายผมปลายลายชายแนวเขาจะออกมาเป็นเส้นหรือกึ่งลักษณะของความผิวหวานกรอบลายชายแนวที่เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือเป็นการดอทคิดหรือเป็นการเตะกรรไกรออสได้มีโอกาสเดียวกันครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่อาเกซี่อาเกซี่ก็คือเป็นสถาบันแห่งหนึ่งที่อิตาลีนะครับออสนำพานะครับเอาเทคนิคของงานคัดหรืองานตัดในแนวขึงของอาเกซี่มาเผยแพร่มาแชร์เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีเข้ามาแล้วเหมือนกับท่านบินไปที่อิตาลีเลยนะครับเพราะออสเอาแนวทางหรือหลักการการทำงานในรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดหรือแนวสไลด์หรือไล่ลักษณะของปลายผมปลายลายชายแนวที่เราแบะ half หรือแบ่งในโซนของซิกด้านหลังกรอบปลายชายแนวที่เราดิวหรือเจาะหรือคัดหรือตัดหรือลักษณะของเหลาลักษณะของขอบผมกรอบปลายชายแนวในโซนของซิกด้านหลังรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังกรอบปลายชายแนวที่เราเน้นหรือลักษณะของความทุยอันนี้เป็นเกร็ดความรู้หรือเป็นเทคนิคนะครับการทำงานที่แนวของ wolf cut บางท่านที่ต้องการไล่หรือเสยให้ข้างบนสั้นส่วนน้องนางแบบเขาต้องการเลี้ยงด้านบนให้เป็นกึ่งของผมบ๊อบนะครับอันนี้จึงเป็นแนวทางที่ออส cut หรือการตัดในแนวกึ่งของ wolf cut หรือเป็นสไตล์ by KTO Academy หรือเป็นแนวนะครับของอาร์เกซี่หรือเป็นอิตาลีนะครับจากขอบปลายแนวที่ออส layer หรือดึงหรือโค้งมนเข้าหาโหนกหลัง ความหมายก็คือการที่ดึงเข้าหาตัวเองลูกมงกุฎรูป heart ปลายลายชายแนวเส้นผมเขาจะได้ออกมาลักษณะของความทุยกรอบปลายชายแนวหรือ cut หรือการตัด หรือลักษณะของความผิวหวาน อันนี้ก็คือแนวทาง ส่วนการเก็บแล้วนะครับออสมาขยับในโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวของจอนออกมาได้ผิวหรือลักษณะของงานเส้น เสร็จแล้วออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์ขอบปลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่าง ที่เราใช้เหลาหรือเกาลักษณะของขอบปลายผม ปลายลายชายแนวที่เราใช้ดิวหรือเจาะหรือ cut หรือการตัดลักษณะของปลายผมกรอบปลายชายแนวที่เราเป็นการเหลาหรือการดอทคิดหรือการเตะกรรไกรปลายลายชายแนวเขาจะออกมาลักษณะของงานเป็นเส้น หรือลักษณะของความผิวหวาน เสร็จแล้วออสมาดึงหรือ layer เข้าหาโหนกหลังหรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของซีกด้านหลังกรอบปลายชายแนวที่เราดึงหรือการโค้งมนลักษณะของโหนกหลัง ปลายลายชายแนวที่เราดึงหรือการโค้งเข้ามาหาลูกมงกุฎรูป heart ตรงนี้จะทำให้ศีรษะโครงสร้างศีระลายแนวหัวเขาจะได้ออกมาลักษณะของความทุย เสร็จแล้วออสมาดึงในโซนปีกของซีกด้านซ้าย เข้ามาหาลูกมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของโซนของซีกด้านหลัง ปลายลายชายแนวที่เหลาหรือเกาลักษณะของขอบผมกรอบปลายชายแนวที่เราดึงหรือการโค้งมน หรือไล่ลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวจะเห็นนะครับศีรษะ โครงสร้างหรือศีระลายแนวหรือหัวออกมาได้ทุยทุยทุยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เป็นเทคนิค เป็นการทำงานที่ออสนำมาแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษา เรียนรู้ได้อีกฟรีนะครับ TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ SOMJIT ออสสมจิตหรือออส TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้าทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ไปถึงช่อง TikTok ศึกษาเรียนรู้นะครับพัฒนาได้ฟรีทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาอิตาลีออสนำพานะครับเทคนิคการทำงานในรูปแบบของงาน cut หรืองานตัดหรือสไตล์ของ wolf cut มาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านศึกษาพัฒนานะครับหรือเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ก็ออสยังมีทางช่อง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,800 กว่า EP ความหมาย 1,800 EP ก็คือ 1,800 กว่าตอน ไปเลือกเรียนวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิง ชอบผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบแขนงกึ่งลักษณะของเสริมสวยที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube บางท่านชอบสายเคมีความหมายก็คืองาน change color งานนะครับทำสีตลอดจนถึง rebonding นะครับหรือยืดผมในกึ่งของ straight หรือเป็นแนวของดิจิตอลก็คืองานยืดลักษณะของโคนดัดปลาย ส่วนลักษณะของงาน permanent หรืองานดัดในสายเคมีออสได้มีโอกาสนะครับไปศึกษา ไปเรียนรู้ที่ปารีสอ๊อดจบจากยีนหลุยส์ดีฟอร์นะครับเดสปารีสอเล็กซองนะครับเดสปารีสตลอดจนถึงลอรีอัลเดสปารีสอ๊อดเอาเทคนิคของการทำงานในรูปแบบของสายเคมี มาเผยแพร่ทางช่อง YouTube เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัด